เก้าเก้า
ไปเลยข้าวแสนทรัพย์ <laughs> มาอยู่ไล่วันอะไรยัง
จำในนาดิน
อายุกี่ปีได้ครับนะ7นะ เราอยู่เจ้าเดียวมาตลอดไหมครับนี่
ไม่ครับ
อ๋อมาอยู่เราอำเภอไหนจังหวัดไหนบ่รู้ไหม
ตัวจังหวัดตรังนะ
อ๋อ1 ถึง 3นะ ท่านผู้ชมครับเรามาถึงคู่เอกใหญ่ก้องวันที่14นะครับ วัวชนวันที่14สนามทุ่งโพสเตเดียม14มกราคม62เปรียบวันท่องวันนะครับเปรียบวันที่13และก็วันที่15กับวันที่14วัวชน แล้วการเปรียบวัวครั้งนี้นะเด่นแปลกพิเศษอยู่อย่างกับทันทีนำวัว1ตัวจะได้บัตร1ใบ เป็นแบบนั้นกับวัวต่อ1ตัวได้บัตร1ใบนี่คือคู่เอกนี่คือคู่ลานาแท่นกับไม่ใช่ธรรมดานะครับเรามาเยี่ยมขอกองข้าวห้ามเส้นซับหรือว่าข้าวนาเดชคำว่านาเดชนี้ มันอยู่กับเราหรือว่าตอนที่อยู่
ครับผม
กับเพื่อนก็ตั้งมา
เราก็แบบ
เขา ก็ตั้งมาปะเนี่ยนะ ครับคำว่านาเดชนี่ก็ตั้งมาแล้วปะนั้นอยู่กับเขานี่3วัว
ครับ
มาอยู่กับเราวัวที่4ที่5ที่6วัวจนมาแล้ว6วัวนะครับ
ครับ
6วัว
แปลว่าไง
แพ้วัวหนึ่งชนะ5ครับวัวถ้าวัวสุดท้ายนี่ชนะที่สนามกระบี่ตลอด
ครับผม
ครั้งนี้เราจนแพงว่าเผื่อนนะ
ครับผม
ครับครั้งนี้จนแพงว่าเผื่อน1,500,000 บาทนะครับ ครับก็เขาลงเจ้าข้องว่าข้องน้อง ฟีโน่น้องเมย่า ขายโคพยัคฆภูมิ
พยัคฆ์ภูมิน
พยัคฆ์ภูมินพยัคฆ์ภูมินคนแก่ๆได้แหวนจังหวัดตรัง ครับก็น้องฟีโน่กับน้องเมย่านี่เป็นชื่อของหัวหน้าขายลูกหัวหน้าขายหรือมันไปครับ
ครับผม
ครับเป็นที
กับล้าน
ทุกตองใช่ไหม
ครับผม
ครับที่มาที่ไปครับ ฝ่ายชนะกูนี้นะครับกูนี้จะชนกับแดงพิจิตรชัยจากปากพนังนครศรีธรรมราชขายโคตันนนท์นะครับ กับกาควายชนะก็รับเสื้อสามารถพร้อมโดยทีวีซีจากฉังปืนนะครับเรือว่าถันชาคริตรองสวัสดิ์นายกสมาคมกีฬาชนโคแห่งประเทศไทยด้วยนะครับทางสนามกีฬาชนโคทุ่งโพสเตเดียมก็ขอบคุณ ครับ ท่านรอง ชาคริตท่านชาคริตรองสวัสดิ์หรือนายฉังปืนมานะครับที่มอบ เสื้อและก็มอบเสื้อและมอบได้มาให้กับและรางวัลทีวีซีมาให้นะครับ ท่านช่างปืนนี้ไม่ได้หมอบปืนมาให้ครับนะครับ <laughs> หมอบทีวีซีมาให้ครับช่างปืนแกถือปืนเป็นนายช่างครับเป็นนายช่างไม่ใช่ช่างซ่อมปืนนะครับท่านก็ซ่อมปืนไม่เป็นหรอกท่านก็เป็นนายช่างอื่นช่างชนประธานอะไรแบบนั้นครับเราเรียกนายช่างนายช่างนะครับเป็นนายช่างใหญ่ ก็ขอบคุณมากๆทีเดียวครับเป็นนายกสมาคมกีฬาชนโคแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ ครับว่างไรมาสมบูรณ์นะครับ
ครับไปรอมาดิ
น้องก็นอนกว้างใบเนี่ยนะเดี๋ยวทางเขาไม่สนใจใครปกติว่ามันคุณไหมครับ
คุณครับ
ไม่ดอนไม่ได้นะ
ไม่นั่น
ไม่ดอนไม่ได้เรารู้ไหมว่าสายพันธุ์มาจากตัวไหนกัน
ไม่ทราบกันไม่ทราบกัน
รู้ตัวไหน ครับก็ไม่รู้สายพันธุ์
ไม่ แน่ใจ
ครับ ปกติที่มาอยู่กับเราท่ามกลางที่ผ่านมามันจนท่อจนทางจนแท่งว่าปันครับ
เรื่อยๆได้
จนได้เรื่อยๆนี่นะ
ครับ
ครับจนนั่นไหมที่ผ่านมากับเราโยเราท่ามกลางนี่
25 นาที
25 นาทีทางท่ามกลางเลยไหมครับ
ไม่ต่างครับ
ครับชน
เล็กๆนู้น
ชนะกี่นาทีได้
น้ำ แป๊กเดียวมั้ง
อ๋อชนะโป้งมากัน
ครับ
ในท่ามกลางนะแต่ว่าที่ชนนาระเบิด25 นาที
ครับ
ครับก็เป็นวัวที่ค่อนข้างยาวว่าปนันนาเด่นก็ชนได้เรื่อยๆน้องก็บอกชนได้เรื่อยๆก็คือวิชาชนมันหลากหลายมันปรับสภาพตามดีกูชนมันจะทำมัน ครับเผื่อนต่อมามันก็ต่อไปเผื่อนแทงมามันก็แทงไปว่าปนันก็ขอเชิญท่านมาพิสูจน์กันนะครับวันที่14 มกราคมสนามกีฬาชนโคตุงโพสเตเดียม ชนวันเดียวและการสำคัญว่าท่านที่มาเปรียบวัววันที่13และ14ท่านได้รับสิทธิ์วัวตวงได้บัตรข้าวชมวัว1 ใบครับ ที่ผ่านมานี่ทางสนามไม่มีอะไรให้แต่ครั้งนี้ท่านป้าวัวมาตวงก็ท่านก็ได้บัตร1 ใบสำหรับการแลวัวครับท่านคือทางสนามจะให้ในช่วงในโอกาส ตอนรับปีใหม่ก็ว่าไปนั้นครับตอนรับศักราชใหม่ทางสนามก็ ช่วยในส่วนนี้บัตรไป1 ใบท่านก็ถ้ามาจะนำข้าวมาได้นะครับครับขอบคุณน้องทางช่องหมาครับ ขอบคุณหมาครับ